วันนี้มาชมมวยไทยรุ่นเล็กในรุ่นน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงหนึ่งชัยบุรีวีรนาถยิมอายุสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรมาจากจังหวัดพัทลุง กับคู่ต่อกรเขาฝ่ายน้ำเงินวันก็คือเพชรเอกสดบินหลายิมอายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรมาจากจังหวัดพัทลุงเหมือนกันนะครับวันนี้พัทลุงเจอกันนะครับ ภาคใต้เดียวกัน หนึ่งชัยบุรีนี้ชกมาสิบเจ็ดครั้งชนะสิบสามแพ้สี่ ส่วนเพชรเอกนี่ชกมายี่สิบสองครั้งชนะสิบเจ็ดแพ้สี่เสมอหนึ่งนะครับมวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ หนึ่งชัยบุรีก็กำลังลำมวยอยู่นะครับ มาดูว่ารุ่นเล็กอนาคตไกลนะครับ อายุใกล้เคียงกันนะครับสิบห้าปีกับสิบเจ็ดปีสูงก็ใกล้เคียงกันหนึ่งร้อยหกสิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ ไม่มีอะไรเสียเปรียบกันมากนะครับใกล้เคียงกันเอาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ มาดูว่าหนึ่งชัยบุรีนี้จะแผงฤทธิ์ได้หรือเปล่าวันนี้นะครับสิบห้าปี เอาหนึ่งเตะมาเรียกกันซ้ำหนึ่งเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูลอยกว่านะครับ หนึ่งชัยบุรีเอาเพชรเอกก็เตะขึ้นเหมือนกัน เป็นเพชรเอกพยายามพยายามเพชรเอกถีบไป หนึ่งเตะมาเพชรเอกก็เตะขึ้น แลกเตะกันอยู่นะครับ ยังดูท่าทีกันอยู่เตะเจาะยางไปแรงๆเลยโอ้เพชรเพชรเอกนี้เริ่มบอกว่านักอ้อมต่างคนต่างเตะ หนึ่งบอกว่าเข้ามาเลยนะครับ ทีมาน เตะอีกครั้งหนึ่งโอ้เตะล้มลงไปเลยนะเพชรเอกโดนเตะเสียหลักล้มลงไป อ้าวลุกขึ้นมาไหม ยังเป็นเพชรเอกพยายามจะขยับเข้ามาอยู่ทีละนิดตอนหนึ่งเตะไปเพชรเอกเตะขึ้นอ้าวแลกเตะกันไปคนละศึกสองชึกนะครับ ยึกใส่กันอยู่ หนึ่งเตะวืดไป เพชรเอกเตะมาโอ้เพชรเอกเจาะยางเล่นแรงๆเลยนะครับอ้าวหนึ่งเตะวืดไปอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งเตะไปเพชรเอกเตะขึ้นอ้าวสามารถเข้ามาเลย หนึ่งนี้จวนทะเลาะอยู่นะครับมาเป็นชุดเหมือนกัน เพชรหนึ่งเตะเจาะยางมา เพชรเอกเจาะยางขึ้นเล่นฐานล่างไปเรื่อยอยู่นะครับเพชรเอกหนึ่งก็เตะมาหนึ่งเตะวืดไป เพชรเอกก็พยายามเล่นฐานล่างตัวเล็กกว่าต้องเล่นฐานล่างนะครับ เพราะว่าดูหนึ่งจะดูลอยกว่าสูงกว่านิดๆนะครับเอาหนึ่ง หลบไปได้นะครับเพชรเอกเตะวืดไปเลย เอาหนึ่งเจาะยางมา หนึ่งเพชรหนึ่งชัยบุรีเรียกกันสั้นว่าหนึ่งนะครับ ยังดูท่าทีกันอยู่นะครับ อ่าเพชรเอกก็เตะไปแรงๆเลย หนึ่งก็เตะขึ้น อย่างแรก เตะกันอยู่แม่ไม้มวยไทยมวยไทยมันต้องเตะนะครับ แต่ให้เตะทีกว่านี้ได้จะดีอ้าวเตะเลือดไป เอาเพชรเอกก็เจาะยางไป โอ้เพชรเอกเล่นฐานล่างแรงๆเลยนะครับเพชรเอก หนึ่งเตะเลือดไป หนึ่งเตะไป เพชรเอกก็เตะขึ้นโอ้เสียหลักล้มลงไปโดนตัดล่างเสียหลักลงไปลุกมาไหมเพชรเอก ดูหนึ่งจะออกอาวุธ ได้ ชัดเจนอยู่นะครับ แต่เพชรเอกก็เล่นฐานล่างไปแต่ละชุดก็หนักๆเลย หนึ่งเตะไป เพชรเอกก็เตะขึ้นต่างคนต่างเวิร์ดอยู่ จึงยักใส่กันอยู่ยึกยักใส่กันอยู่ เอาหมดยกที่หนึ่งนะครับ ก็ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับ มวยรุ่นเล็กอนาคตไกล ต้องฝึกฝนกันไปตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ทีมงานก็แจ้ทางมวยให้ไประหว่างพักยก เราต้องสนับสนุนกันไปตั้งแต่ วันนี้นะครับจะได้มีนักมวยฝีมือดีในอนาคตข้างหน้า ก็มาว่าต่อกันยกที่สองเลยกรรมการเช็ดนวมเช็ดหน้าก่อน อ้าวพร้อมแล้วกรรมการบอกลุย เพชรเอกเตมา หนึ่งเตะขึ้นอ่าแดกเตะกันอยู่คนหนึ่งเตะบนคนเตะลุ่มอยู่ อ่าเพชรเอกเตะมาหนึ่งเตะวืดไป เพชรเอกเจ้าย่างโอ้เล่นฐานล่างจนเป๋แล้วนะครับ เตะเจ้าย่างอีกครั้งหนึ่งเพชรเอกเล่นฐานล่างไปเรื่อยอยู่นะครับ เตะไปเตะมาเดี๋ยวยางแฟบเอง เจาะยางไปเรื่อยอยู่เพชรเอก เพชรเอกเตะวืดไป หนึ่งก็เตะขึ้นเพชรเอกเตะขึ้นเอาจับขาได้จับขาได้เบียงมาเอาแทงเขามาแทงเขาขึ้นเหมือนกัน ต่างคนแทงกรรมการแยกมา หนึ่งเตะไปเพชรก็เตะขึ้น เพชรเอกเล่นฐานล่างอยู่นะครับ หนึ่งเจาะยางมามันว่าเตะมาอีกครั้งหนึ่งอ่าเพชรเอกก็วนลงมา ยึกยักใส่กันอยู่หนึ่งเตะวืดไปเพชรเจาะยางเลย หนึ่งเตะไปเจาะยางไปอยู่ยังโดนไปปลายเท้าอยู่ อ่าเพชรเอกเตะวืดไป หนึ่งเตะไปเพชรเอกเตะขึ้นหนึ่งมันสองไปแทงเขาไป หาจังหวะแทงเขาโยกรรมการแยกมา หนึ่งเตะไปมันสองก็ไป เอา ล็อกไว้แทงเขาไปแทงเขาขึ้นเหมือนกันโอ้ต่างคนต่างแทงเขาต่างคนต่างโดนเอา เพชรเอกก็แทงหนึ่งก็แทงโอ้ วงในรู้สึกจะเป็นของเพชรเอกอยู่นะครับทำแทงเขาได้จะแจ้งกว่า ก็ยังดูกันดูเชิงกันอยู่นะครับหนึ่งเตะไป เพชรเอกเจาะยางอ้าวมีอาการนะโอ้โดนเจาะยางมีอาการล้มลงไปเลยนะครับหนึ่งชัยบุรีกรรมการต้องนับเลย อ้าวยังลุกได้อยู่ ยังกระเพกยังกระเพกอยู่โอ้เจาะยางมาตั้งแต่ยกหนึ่งครับ กระเพกอยู่เลยอ้าวยังสู้อยู่ใจยังสู้อยู่อ้าว เพชรเอกเจาะยางไปหนึ่งก็เตะมาสวนอ้าว เตะไป เพชรเอกยังเล่นฐานล่างเพชรเอกเตะไปโอ้ หนึ่งล้มลงไปเลยนะครับกรรมการนับอีกครั้งหนึ่ง เหมือนจะพยุงตัวขึ้นมาโอ้กรรมการยุติการชกไปแล้วก็ลุกไม่ไหวเลยครับก็เป็นนั้นว่า เพชรเอกนะครับ ชนะน็อกไปในยกที่สองในเจาะยางมาไปเรื่อยเจาะยางไปเรื่อยยางแฟบเลยนะครับ โอ้ทีมงานก็ขึ้นมาดูนะครับ มาดูว่าอาการจะเป็นยังไงนะครับ โอ้เพชรเอกนี้เล่นฐานล่างมาเรื่อยจน ยางแฟบไปเลยนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าโดนยังไง ต่างคนต่างเตะนะครับ ยังแลกเข่ากันเยอะนะครับ แลกเข่าแลกเตะกันเยอะ โดนครั้งแรกยัง ขาเป๋ไปเลยนะครับ พยายามจะลุกขึ้นมาสู้อยู่นี่ เพชรเอกเตะเข้าไปโอ้จังหวะนี้ล้มไป ลุกไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็เป็นนั้นว่าเพชรเอกสดบินหลายิมชนะน็อกไปในยกที่สองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้หนึ่งชัยบุรีนะครับ กำลังทำผลงานได้ดีๆอยู่นะครับมาโดนเจาะยาง เจาะไปเรื่อยจนยางแฟบไปเลยนะครับก็ยินดีครับเพชรเอกเป็นกำลังใจให้หนึ่งชัยบุรีนะครับยินดีกับผู้ชนะในวันนี้นะครับ